ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรปะ เอนโด
เลิกได้เลิกนะ
โอ้ว้าวโอ้
คอนเทนต์อ่ะ
โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้ my god เอนโดกูกับกูเฮียทุกคน ไอ้สัตว์
ซ้อมใช่ไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนครับดีอาร์ครับ ทุกคนครับโกเมสครับ เฮนโด ดิอาสโว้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  my god Oh my god Oh my god Bobby โว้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 
โอ้โห ไม่ยอมครับ เอาบ๊อบบี้ไป
ทุกคนครับผมไม่รู้จะพูดอะไร
อ่ะพี่เกมพี่เกมพูดอะไรสักนิดนึง
ไม่รู้พูดไม่ออกพูดไม่ออกไม่พูดไม่พูดขอถ่ายก่อน โอ้ my god ซ้อมดุมากเลยครับ ซ้อมกันดุมากนะครับทุกคน
ทำไมเขาแห่ๆเหรอ
ใช่เขา <laughs> อะไรวะ ทุกคนครับมันใกล้เกินไปมุ้ย
ไกลเกินไปมุ้ย
มันใกล้เกินปุยมุ้ย
ไกลเกินปุยมุ้ย
ซาร่ามันเกินปุยมุ้ย
ให้หันหลังให้เรา
โอ้ยมันเกินปุยมุ้ยทุกคนมันเกินปุยมุ้ย เกินปุย
นูนเยสอะนูนเยสอะ
ทุกคนครับนี่คือความฟินในชีวิตผมครับ ซาร่าเตียโก้โกนาเต้นูนเยส เทรนต์ฟานได ล็อบโบ ทุกคนเขาเตะบอลอยู่หน้าผมทุกคนครับ
สุดยอดสุดยอดนูนเยสมันหล่อมากใช่นูนเยสแม่งหล่อ
กูฟินไหว
หล่อว่ะ
ฟินเยี่ย
ใช่
สุดยอด นูนเยส โอ้ยสุดว่ะ
หลังจากที่เราเห็นกันเล่นลิงชิงบอลนะฮะเพียงแค่ไม่กี่นาที คุณภาพดีกว่าแมนยูอ่ะ
อ้าวไปอย่างนั้นไปแล้ว
สามสี่จังหวะแม่งตัดแล้วอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันใกล้ขนาดไหนนะครับทุกคนแต่ว่า เนี่ยครับดิอาร์อยู่นี่ดิอาร์ เอเลียสอยู่นี่ โอ้ my god เอเลียส ทุกคนครับมันเกินคำว่าฟินแล้วครับตอนนี้ ใกล้กว่านี้ไม่มีแล้วครับบัตรไหนก็ไม่ได้ครับนอกจากบัตรจับมือแล้วตอนนี้
ได้เมื่อกี้
อาเดรียน
มา bye bye
โว้โว้โว้
ให้พิชชี่พอดีอลิซา
ใกล้มากไม่มีใกล้อยู่นี่ครับ
โอ้ยหัวใจจะวาย
ไลฟ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ว่ามันใกล้มาก
ใกล้มากทุกคนใกล้กว่า
ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่โว้โว้โว้ บีบบีบคืออะไรอ่ะบีบบีบคืออะไร
ไม่จำมาจากไหนใครสอน
บีบบีบ
เตียโก้เตียโก้
ไม่เล่นด้วยแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว
เขาทำ
มาแล้วโกนาเต้
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
แหมให้กำลังใจกันดีเหลือเกิน
โอ้โห เท่เกินลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ยิงพรุ่งนี้ครับผม
ยิงเยอะเดี๋ยวคนรู้ให้กำลังใจกันดีเหลือเกิน
โบเปิด
เก็บแรงไว้นะเก็บแรงไว้
โอ้ โอ้โห
โอ
โคตรห้นัก
โอ
บาโย
้ไม่ใช่ไม่ใช่ นูนเยส อือหือแม่นจัด
โอ้ เฮ้ย
โอ้ นั่นน่ะ
โอ้โห กองหน้าต้องมาแล้ว
หน้าหรือกองหลัง
กองหน้าต้องมาแล้วเล่น
มาแล้วมาแล้ว
สลับกับเทน
อือหือ
กริงกริงกริงฮะกริงฮะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เซน
เล่นลิง อันนี้ก็จะเป็นการฝึกซ้อมแบบ
โอ้ใกล้ไปเปล่า
การเข้าทำโดยใช้ โดยใช้สามคน
สาร่าไปเลย I love you ไอ้ปาดมึง
How the new lads looking, you know, settling into to a squad, I guess it's quite difficult. You know, it's, it's an unusual place to meet some of your teammates, I suppose, but how are they doing sort of on the pitch and, and also like around the group as well?
All good. Um, it's quite a nice, quite.
Yeah, uh,
Indeed, I don't know if you're expecting
very crazy out here as well, to say the least.
<laughs> some laddie, some lad who went to school with or something.
Um, but yeah, feeling feeling one hundred percent now.
Maybe you'll get the
How's the reception in Thailand?
เรียกดิเรียกสักคนดิสักคนดิ
Nat, Nat, how is it being back? How is it being back? Robo, Robo, real quick, Robo, real quick.
อ่ะ
Robo, real quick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 .
บราโว
No Mane playing in front of you next year. What are you gonna see? What's gonna be different about it?
Uh, look, me and Sadio had a great relationship, great friendship. Um, he'll be missed by all the club. We wish him all the best and we hope he does well and everything else. But, you know, we move on. It's, um, you know, back in the last season, Sadio was playing through the middle. We brought in Luis Diaz. Um, I think I've started a really good relationship with him already. And hopefully we just build on that. If other people play in front of me, then,
Be in the best shape possible.
you know,
Uh, physically, uh, we know the way we play is, is a lot of potential.
we always adapted. We always made it. We knew Jota, uh, Luis played in front of me, Sadio played in front of me.
Uh, season, and then we are Liverpool F C.
Joe and people like that. So, look, whoever plays in front of me, we always adapt and we always look forward to it.
We try to, to play all the finals again, to, to win all the
So, Sadio was a great servant to this club. Me and him had a good relationship, like I said.
competition that we have. He's really nice,
We we worked off really well with each other for five
and we try.
How do you feel about playing Man U without
years, and obviously sad to see him go, but he's happy and uh, we're happy for him, and uh, look, we move on.
Ronaldo?
My first now is to.